ทีมงานเก่าเนาะทักทายสบายดีบันดาล F2 f 4บรรยากาศกะนจะชิแหละ บกัดยูฮาอาหารกแล้วใช่ไหมรับเมย์มย์มนเออโอเค เอาอมาแล้วว่ะน <c oughs> นั่นเด็กเอ้ย <c oughs> น้องอันเจีนได้ทุบหมูล้วถ <c oughs> ูกหมูล่ละป,ป้ปมามมลินกับพวกเขาได้ทุบหมูเลยเอาไปยังยงได้ถูกหมูส่สน่ะไปเลยบันนออดนี้น่ะ เน yeah, ี่ยมาหอดแล้วแต่แปลกเงินยูถงเหรออยากไปยืนอยู่หันมา f อ f สบรรยากาศก่จะชิลละบรรยากาศกันบานแบบลาวๆคัดจัง่วะกลมนี้หอยย้่ชิบสี่วะเอฟสี่เชิมวนห้อยถกคนเราบอเข้าแ่นแค่นหน่อยต้ มันเป็นบุฟเฟต์อันขรปุ้นเนอะขนมจีนบอกอันนี้ก็ก็เป็นกับปุ้นแล้วก็วอกยังไงบรรยากาศเรียร์แล้วล่ะอ๋ะออันนี้เมียน้ำ กะลีไก่น้ำหมูกะทิปลาไม่ได้คนเธอปลาคนไปตัดอาหารมาเนี้ยคนเอียดกินสซงถ้วยน้ำน้ำกะลีไก่แล้แก่น้ำ,น,ำ,น,ำน้ำหมูไม่แน่คนกินไคเดียวกันตอนนี้ กิวกะลีแต่เรใช้สมุนไพรหเดี๋ยวก็ไปเขากินก่อนขอกินก่อนเป็นด้เลยเจ็บแนะนำให้ยื่ เอาหน้เป็นปะแมเยอะยลให้ทัวเชมบอร์แม่ตา่งเดียวปะเลยขอพูก่อนตอนนี้น้ำน้ำก่กะทิกะทิหมูไก่หมูตัวนี้หมูมันเป็นอะไรเดี๋ยวเอาตอนก่อนเน้ออะไร มสมองอนาวนี่ตัวกาแฟของเขาเองไม่ควดแล้วอันนี้เป็นน้ำกะลีใส่กะลียูใส่ไก่มีเต็มหมกปีกะลียลใส่กอันนี้สมุนไพสหลายวแชบอ่ะมันก็หยุนได้อยู่ผักผักขับโบโออันนี้อ่ะขับบโอันนี้อันนี้มกคิดใจเพราะว่าหมูบบกีป่าเออเลิศะเลิศเลิศเลิศนอันน้ำเนี่ยค่ะ กินอิ่มหนำสำราญเรียมือนี้ข้าวสวยเดีย<อ>ย๋ยวยางยางก่บบอดอกบาทบรรยากาศแบบบ้านบ้านน้าเลยประแดกมือนี้มากินบุฟเฟ่ต์กับปุ้นสักสี่พันต่อคนนงึงคนเนาะ มีน้ำและะ้วกันน้ำดื่มให้และะ้วกันน้ำหวานไม่ใช่ยัว,ยวน้ำหวานโอเคเอ้ยน, <Okay. S 1> <laughs> นั้นเพื่อนไปเอาน้ำหวานอยู่เห <c oughs> มะาะแก่การมนานังเห็ดเวียกไปเป็นแอดมินตอบดูค่ะออนไลน์อยู่นี่ใช้ <laughs> ไ,ฟไฟฟ้ากระชอ ไม่อูแออูเอเลยโทรศัพท์ตอนนี้ก็สักำลัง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 กลังก้าัตกนลั้ก้าับอุนี้กลับกุลเงกำลังกลังกำลังกำังกลังกำยังกำลังกำลายบายังกำลายกายักขลังกงกกล สีแสงกะอยากแบเจิดจ้าอลังการงานสั่งหน่อยนึงเขาต้องเขาต้องเบิกเขาต้องเบิกแล้วขอบินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่